ส่วนข้า คือ COIN NEWS MOON
XRP ราคาพุ่งขึ้นนะครับ 1.22 ดอลลาร์ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคาของ XRP พุ่งถึง 13% หรือนี่ Ripple จะเป็นฝ่ายชนะ SEC หรือเปล่า นักลงทุนถึงมีความเชื่อมั่นขนาดนั้น หรือมีสาเหตุอื่นที่น่าค้นหามากกว่านี้ ฉะนั้นเราจะไปสรุปหลังคลิปนี้นะครับว่าตกลงแล้ว SEC หรือว่า Ripple จะเป็นฝ่ายชนะ หรือมันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเพิ่ม เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบว่า XRP ราคาพุ่งขึ้นเพราะอะไร ฉะนั้นช่อง COIN NEWS MOON ของเราจะทำการวิเคราะห์และทำการเดาด้วยนะครับ เนื่องจากว่า XRP เนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะที่มีแฟนคลับค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ใครชอบ XRP บ้างนะครับ กด 1 นะครับ ไม่ชอบกด 2 นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะ ว่า XRP ข่าวคราวเป็นยังไงกันต่อนะครับ เนื่องจากวันนี้ราคาของ XRP มีการพุ่งขึ้นนะครับ 13% ราคาอยู่ที่ 1.22 ดอลลาร์ ข้อมูลนี้มาจาก CoinMarketCap นะครับ และราคาพุ่งขึ้นมีการพุ่งขึ้นถึง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ และราคาพอผ่านไป 24 ชั่วโมง ราคาก็ตกมาที่ 1.13 ดอลลาร์นะครับ มีการตกลงมาเล็กน้อย และมีการอัพขึ้นไปอีกที่ 1.20 ดอลลาร์ แล้วในตอนเมื่อเช้าของวันนี้นะครับ ณ ที่ข่าวทำอยู่ในปัจจุบัน ฉะนั้นข้อมูลนี้มาจาก CoinMarketCap นะครับ และก็ตอนนี้นะครับ XRP ก็ไปต่อนะครับ และราคาพุ่งขึ้น ฉะนั้นในหัวข้อข่าวนะครับ ไม่ว่าจะ Siamblockchain เขาก็ไม่ได้สรุปอะไรนะ ว่า XRP มันพุ่งขึ้นเพราะอะไรนะครับ แต่เขาก็น่าจะสรุปว่าเรื่องของ Ripple และก็ Sec เนี่ยที่เป็นคดีความกันอยู่นะครับ ที่จะเป็น Key และ Unlock ที่ทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจว่า Ripple จะเป็นฝ่ายชนะ มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน และข่าวนี้ได้รับแรงกระตุ้นจากอะไรนะครับนั้นแรงกระตุ้นนะครับที่ผมได้ทำคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับ Ripple ก็คือว่าทาง Ripple เนี่ยก็โดนให้ศาลนะครับ เขาก็สั่งให้ Ripple เนี่ยต้องจำกัดนะครับ คนที่จะมาเป็นพยานออกไป และต้องเป็นคนที่ศาลเลือกเท่านั้นนะครับ นั้นการเคลื่อนไหวของราคาครั้งนี้นะครับ ก็จะเห็นอยู่ตอนประมาณช่วงกลางปีของปีนี้นะครับ ปี 2021 เนื่องจากว่ามีนักลงทุนและแฟนคลับของเหรียญ XRP หรือ Ripple เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ มายืนนะครับหน้า ศาลนะครับหรือว่าหน้าตัวอาคารนะครับเพื่อจะทำการประท้วงนะครับเรียกความเชื่อมั่นของ Ripple เนี่ยกลับคืนมาฉะนั้นสถานการณ์ในเดือนตุลาปลายเดือนตุลานี้ถ้ามีคดีความน่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางศาลเนี่ยเขาให้นะครับ พยานบางคนเนี่ยที่ศาลเนี่ยคัดเลือกเอาไว้แล้วนะครับเข้าไปนั่งให้เป็นพยานส่วนคนอื่นๆศาลเขาต้องคัดออกมานะครับเนื่องจากว่าในหลายๆครั้งเนี่ยน่าจะเกิดปัญหาเหมือนกันนะครับดังนั้นนักลงทุน จึงมีความเชื่อมั่นหรือเปล่านะครับที่ราคาของเหรียญ XRP จะพุ่งและ Ripple จะเป็นฝ่ายในชนะคดีนะครับต้องตอบอย่างนี้ว่า ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ SEC เนี่ยนะครับแล้วก็คดีความเนี่ยน่าจะเลื่อนไปอีก1ปี เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมอยากถามท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าท่านเชื่อแบบไหนนะครับเชื่อว่า Ripple ภายในเดือนตุลานี้นะครับเมื่อมีคดีความเสร็จ Ripple จะเป็นฝ่ายชนะกด1นะครับ2คือ คดีความจะเลื่อนต่อไป ส่วนตัวผมเชื่อว่าคดีความจะเลื่อนต่อไปนะครับ จะเลื่อนต่อไปคือมันจะ ยืดเยื้อไปถึงปีหน้า ท่านเชื่อแบบไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า คิดเห็นยังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเลื่อนออกไปนะครับคดีนี้ยังไม่เสร็จนะครับก็น่าจะเสร็จน่าจะหาอะไรมาถ่วงเวลาได้อยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้น ก่อนหน้านั้นนะครับเรากลับไปนะ ตามผมนะตามข้อมูลตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าราคามันพุ่งเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับเราพูดอย่างแรกไปคือเรื่องของ SEC นะครับที่มีคดีความกันคนเชื่อมั่นจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนหนึ่ง ถ้าใช้ข้อมูลตรงนี้ผมเชื่อว่าที่ข่าวนำเสนอเนี่ยไม่น่าจะจริงนะครับไม่น่าจะใช่ทุกส่วนนะครับเอามาดูส่วนที่2กันนะครับที่เป็นหลักฐานว่าทำไมเหรียญ XRP นะครับถึงราคาพุ่งดังนั้นข้อมูลมันจะ ยืดเยื้อไปถึงปีหน้า ท่านเชื่อแบบไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า คิดเห็นยังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเลื่อนออกไปนะครับคดีนี้ยังไม่เสร็จนะครับก็น่าจะเสร็จน่าจะหาอะไรมาถ่วงเวลาได้อยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้น ก่อนหน้านั้นนะครับ เรากลับไปนะ ตามผมนะ ตามข้อมูลตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าราคามันพุ่งเนี่ย มันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ เราพูดอย่างแรกไปคือเรื่องของ SEC นะครับ ที่มีคดีความกัน คนเชื่อมั่นจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนหนึ่ง ถ้าใช้ข้อมูลตรงนี้ผมเชื่อว่าที่ข่าวนำเสนอเนี่ยไม่น่าจะจริงนะครับ ไม่น่าจะใช่ทุกส่วนนะครับเอามาดูส่วนที่ 2 กันนะครับ ที่เป็นหลักฐานว่าทำไมเหรียญ XRP นะครับ ถึงราคาพุ่ง ดังนั้นข้อมูลที่ 2 คือการเคลื่อนย้ายของ วาฬ Alert นะครับ ใน การทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามีการเคลื่อนย้ายประมาณ100 ล้านเหรียญนะครับ ถูกโอนเข้าไปยัง เว็บเทรดอย่างต่อเนื่องเลย ส่งผลกระทบต่อตลาดอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นข่าวเก่านะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ตุลานะครับ แล้วก็ราคาเริ่มมาดีดตัวในวันที่ 10 นะครับ วันที่ 9 วันที่ 10 น่าจะเป็นข่าวที่มีความใกล้เคียงกัน และ น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ราคาของ XRP เริ่มเคลื่อนตัวครั้งใหญ่นะครับ เขาบอกว่าในวาฬ Alert เนี่ยเขาก็มีการย้ายนะครับตรวจจับการโอนธุรกรรมประมาณ 98.4 ล้าน XRP ใน 20 ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยถูกโอนไปยังวาฬรายใหญ่แห่งตลาดคริปโตนะครับ และก็ให้รายละเอียดใน Twitter ด้วยนะครับว่าการโอนเนี่ยก็จะใช้เทคโนโลยีบัญชีแบบแยกประเภทนะครับ เบื้องหลังธุรกรรมนี้ด้วย ดังนั้นตามรายงานเว็บกระดานเทรดชั้นนำนะครับ รวมถึงกระเป๋าคริปโตนะครับนิรนามขนาดใหญ่ได้แลกเปลี่ยนโทเค็น XRP เนี่ยจำนวนประมาณ 98.4 ล้านเหรียญ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 106 ล้านนะครับ 517,732 ดอลลาร์ โดยตรวจพบนะครับธุรกรรม 6 รายด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ที่กล่าวนะครับตั้งแต่ประมาณ 10 ล้าน XRP จนถึง 46.8 ล้าน XRP โดย Ripple ได้โอนเงินกว่า 20 ล้านเหรียญไปยังกระเป๋าคริปโตนะครับ ไปยังกระเป๋าก่อนหน้านี้ 1 ครั้งนะครับ ที่ทำการโอนกระดานเทรดอย่าง Bitstamp ในลักเซมเบิร์กนะครับ ทั้งนี้ Binance กลายเป็น สิ่งที่พูดมากที่สุดตอนนี้นะครับ เนื่องจากเป็นตัวกลางในการโอนย้ายนะ ดังนั้นการโอนนะครับ XRP ทั้ง 6 ครั้งนี้โดยเว็บกระดานเทรดเนี้ยได้ย้ายถึง 10 ล้าน XRP จำนวน 2 ครั้งนะครับ ไปยังแพลตฟอร์ม GoPact ซึ่งก่อนหน้านี้ Binance ได้รับประมาณ 15 ล้าน8แสน XRP จาก Bitstamp นะครับ ดังนั้น ก็ยังไม่ทราบนะครับ เป็นการโอนในกระเป๋าของวาฬนิรนามนะครับจำนวนประมาณ 46 ล้าน 869,520 XRP ไปยังกระเป๋าเงินคริปโตที่ยังไม่ได้ระบุชื่อ ซึ่งเทียบจำนวนเงินประมาณ 50 ล้าน 35,910 ดอลลาร์นะครับ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ Binace ยังได้รับประมาณ 30,000โทษนะครับ 30 ล้าน XRP นะครับ จากกระดานเทรดใหญ่จากจีนอย่างหัวบี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ CBDC นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากจีนชอบสิ่งนี้นะ จีนได้มีการทำ CBDC นะครับ ก็น่าจะมีการนอกและในนะในการที่ทาง Ripple จะเข้าไปเกี่ยวด้วยนะครับ กับการทำเหรียญนะครับ CBDC นั่นเอง นะครับ Huobi นะครับ พร้อมทั้ง Bittrex นะครับ อยู่ในสหรัฐอเมริกาได้ย้ายถึง 12 ล้าน XRP ไปยังกระดานเทรด Upbit อีกด้วยนะครับ ข้อมูลน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มีการโอนย้ายธุรกรรมครั้งใหญ่นะครับ ของวาฬนะครับ เพื่อจะทำการ เพิ่มนะครับสภาพคล่องให้กับเครือข่าย อันนี้ก็เป็นส่วนนะครับนั้นวันนี้เราจะมาสรุปกันนะครับว่าตกลงแล้วราคา XRP ไปต่อหรือไม่ หรือว่านักลงทุนมั่นใจว่า ราคาของ XRP ซึ่งณตอนนี้นะครับที่ผมดูประมาณ 3 ทุ่มของวันอาทิตย์นะครับในเวลาของไทยเนี่ยราคาของ XRP อยู่ที่ประมาณ 1.18791 นะครับราคาของ XRP นะครับอยู่ประมาณ 40 กว่าบาทนะครับ ก็เห็นแนวโน้มนะครับว่านักลงทุนเนี่ย มีการขยับนะครับแนวต้านของ XRP เพื่อจะทำให้ราคาเนี่ยมันเกิดการ ไปถึง 45 บาทนะครับ และจะระเบิดเป็นตลาดกระทิงได้หรือไม่นะครับ ซึ่งเราต้องดู ความนะครับในศาลเหมือนกันนะครับ ว่าทาง Ripple กับ Sec เนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างนิ่งนะ พอเวลามันพุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็มันมีจุดกลับตัวไปที่ 1.13 ดอลลาร์ แล้วปรับขึ้นไป 1 เกือบ 1.2 ดอลลาร์อีกครั้งนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1.18 ดอลลาร์นะครับทำให้เห็นว่าราคาเนี่ยมีการปรับแนวต้านดังนั้น ตามตัวข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่านักลงทุนพยายามดันราคานะครับ เนื่องจากว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งผมคิดว่า นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเขาเชื่อไหมว่า XRP จะหรือ Ripple จะชนะนะครับ ส่วนตัวผมไม่เชื่อ นะครับ น่าจะมีการยืดเยื้อออกไป แต่การทำราคาครั้งนี้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดแนวต้านใหม่ เพื่อจะทำ กำไรนะครับ หรือ cash flow กลับมา เพราะอย่าลืมว่า Ripple หรือ XRP มันเป็น passive มันเป็นเหรียญที่เป็น passive income ราคามันจะค่อนข้างนิ่งหน่อยนะครับ หรือที่ใครชอบเรียกว่าเหรียญแบงค์นะ ราคามันก็จะนิ่งนะครับ และพอมันระเบิดราคามันก็จะพุ่งทันที ดังนั้นใครจะซื้อ XRP นะครับ ผมแนะนำเลยว่า ให้เก็บตอนราคาถูกนะครับให้มันลงจากดอยก่อนแล้วค่อยไปเก็บนะครับก็ในกลุ่มของผมเนี่ยกลุ่ม XRP นะครับที่เข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มของช่องของเรานะก็มีการพูดเรื่องนี้นะครับว่าราคามันนิ่งและมันแข็งมากๆเลยนะครับ งั้นใครจะเล่นนะครับก็ต้องชอบเหรียญนี้จริงๆนะครับผมก็แนะนำนะว่าลองเข้าไปคุยในกลุ่ม XRP ดูแล้วถ้าใครอยากจะเข้านะครับผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับแนะนำว่าทักมาที่เพจนะครับแล้วผมจะส่งลิงก์ให้ก็ขอบคุณทุกท่านนะและผมก็ได้ข้อสรุปวันนี้ว่าการทำ ราคาของ Ripple ครั้งนี้นะครับเป็นการทำ ราคานะครับของเหรียญ XRP ในระยะสั้นนะครับเพื่อจะทำให้ เขาเนี่ยสามารถดึงกำไร บางจุดของราคาเนี่ยกลับมาได้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเข้าไปเล่นเนี่ยเขาเก็บตั้งแต่ราคารายไหนเราก็ต้องดูนะน่าจะเป็น30 บาทต้นๆนะครับแล้วเขาก็มีการซื้อขึ้นไปนะครับเพื่อจะทำการ ปั่นขายตอนราคาที่มันจุดสูงสุดนั่นเอง ฉะนั้นโดยทั่วไปนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละและบทสรุปของเรานะครับก็จะทำให้เห็นว่า Ripple หรือ XRP นะครับตอนนี้เขากำลังสู้อย่างสุดใจและพยายามที่จะปั้นเหรียญ XRP นะครับให้ไปต่อ แต่วันนี้นะครับถึงแม้ว่าราคามันจะดูดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าพอมันพุ่งมันก็พุ่งเลยนะครับพอมันร่วงมันก็ร่วงแบบไม่มีสาเหตุใครจะเล่นต้องชอบจริงๆเป็นเจ้าของเหรียญนั้นจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันเราไปนั่งลุ้นดีกว่านะครับว่า ตกลงแล้ว Ripple หรือ Sec จะเป็นฝ่ายชนะนะครับถ้ากด1นะครับเราลุ้นกันว่า Ripple จะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนกด1นะครับหรือว่ากด2คือ Ripple จะเป็นฝ่าย ไม่สินะครับกด2คือ Ripple จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ และกด3คือว่า คดีอาจจะยืดออกไปส่วนผมตัวผมกด3นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าผล จะออกมาเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะในกลุ่มนี้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆดูรวมถึงเรามีกลุ่มเฉพาะที่เป็นเหรียญ XRP ก็ลองเข้าไปคุยกันได้แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและผมก็ฝากทุกท่านนะครับที่จะลุ้นด้วยกันว่า XRP และ Ripple จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ